สวัสดีครับ วันนี้นะจะพาทุกคนมารู้จักกับ Micro solar เรามาดูกันครับว่าที่ Micro solar เรามีอะไรพร้อมให้บริการทุกคนบ้าง
เรามีทีมช่างผู้เชี่ยวชาญด้านการติดตั้งมากกว่า 10 ปี มั่นใจเรามาพร้อมบริการการรับประกันงานติดตั้งนานสูงสุดถึง 5 ปี แผง JA Jinko รับประกัน 30 ปี อินเวอร์เตอร์ Hoymile รับประกัน 12 ปี และล้างแผงฟรี 5 ครั้งครับ
เรามีแผงที่ได้รับมาตรฐานสากลหมดกังวลเรื่องแผงปลอมครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ Hoymile รุ่น HMS 2000 4T ตัวใหม่ล่าสุด รองรับสูงสุดได้ถึง 4 แผง มาพร้อมกับมาตรฐาน IP67 กันน้ำกันฝุ่นได้ 100%ครับ
เรามีการติดตั้งและอุปกรณ์ที่ได้รับมาตรฐาน
กล่องรับสัญญาณ Hoymile DTU Pro S คอยรับสัญญาณและตรวจสอบสถานะแผง
มาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่สามารถตรวจสอบสถานะการผลิตไฟและสถานะรายแผงได้ เราคอยมอนิเตอร์ทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมง
Micro solar เราพร้อมดูแลคุณ
พร้อมติดตั้งพร้อมดูแลต้องที่ Micro solar เลยครับ